ก็คือ Friend Corner ใช่ไหมคะ คือ To be number one ของเราเนี่ยก็คือเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่พัฒนาศักยภาพของน้องๆอะค่ะ ให้น้องๆเข้ามาร่วมกิจกรรมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แบบนี้ค่ะ ก็จะมีทั้งด้านภาษา การแสดงพัฒนาบุคลิกภาพทั้งแล้วก็ดนตรีประมาณนี้ค่ะ
คนที่ไม่เคยเรียน ห้ามนึกถึงเพลงวอเอะเอะเคยได้ยินใช่ป่ะวอเอะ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 
อันนี้คือตัวซับที่เขียน อันเนี้ยมันเป็นตัวพิมพ์ Word Excel อะไรประมาณเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้
อย่างศูนย์ของเราจะรับน้องที่อายุ 8 ขวบถึง 24 ปีค่ะ ถ้าน้องๆสนใจเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถ walk in เข้ามาสมัครได้โดยการเตรียมบัตรประชาชนตัวจริงค่ะ แล้วก็รูปถ่าย1ใบค่ะ น้องเป็นสมาชิกแล้วก็คือสามารถเรียนได้ทุกกิจกรรมเลยค่ะ
สำหรับศูนย์ที่นี่เลยชอบตรงที่มันสะอาดกว้างโล่งแล้วก็รู้สึกว่าพอเรามาเรียนไม่ว่าจะเป็นการเรียนเต้นเรียนร้องเพลงทุกอย่างมันสามารถใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่มากๆเลย
ผมรู้สึกว่าการที่มาเรียนที่เนี่ยมันใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
แรกๆหนูไม่ชอบเต้นเลย แต่ว่าพอลองเปิดใจให้กับสิ่งนี้ก็ พัฒนาขึ้นเยอะเลยค่ะ
บรรยากาศการเรียนน่ารักมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาเรียนด้วยกันรวมถึงพี่ที่ดูแลแล้วก็คุณครูทุกคนให้ความรู้ครับ
บอกเลยว่าสนุกมากค่ะ
แนะนำให้มาเรียนที่ศูนย์ TO BE ครับ ทั้งเรียนฟรีสมัครง่าย มีให้เรียนหลาย ๆ อย่างครับ
มาเพิ่มทักษะให้น้องๆด้วยลองทดลองดูก่อนว่าน้องเขาชอบอะไรแล้วก็ที่นี่เปิดให้ฟรีแล้วคุณครูแต่ละคนก็คือเก่งๆทั้งนั้นเลยมีความสามารถทั้งนั้นแล้วก็เด็กๆก็ชอบๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ
เห็นการเปลี่ยนแปลงมากเลยน้องมีความสุขร่าเริงแล้วก็ได้วิชาการเยอะแยะมากมายค่ะ ได้ความรู้เยอะค่ะจากที่สอนมีทั้งการแสดงการเต้นแล้วก็เรียนดนตรีค่ะอุ้ยเรียนเยอะแยะเลยค่ะก็เลยภูมิใจเพราะว่าคุณแม่เนาะเป็นผู้ปกครองแล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องเสียเงินเลยค่ะ
ยังไงก็ฝากทุกๆคนที่สนใจนะครับหรืออยากพัฒนาทักษะการเต้นนะครับก็มามีส่วนร่วมด้วยกันในคลาสนี้นะครับมาร่วมจอยกันมาเป็นส่วนหนึ่งของ TO BE NUMBER ONE งามวงวานครับผม
ทุกๆคนเลยนะครับใครที่รักในการเต้นการร้องเพลงการแสดงการพูดกีฬาดนตรีนะครับสำหรับศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE เป็นพื้นที่ให้ทุกคนได้มาฝึกฝนซ้อมแล้วก็แสดงความสามารถทำในสิ่งที่ตัวเอง รักได้อย่างอิสระนะครับยังไงก็เชิญชวนทุกคนมาร่วมสนุกกันนะครับที่ศูนย์เพื่อนใจสาขา เดอะมอลล์งามวงศ์วานครับ
ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆที่สนใจที่จะพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะคะ เข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆค่ะ